สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าขับโบ๊ท จะได้ดีไหมครับ รายได้จะดีไหม เป็นเรื่องสงสัยของผมเปล่า วันนี้ผมจะไป หาข้อมูลนะ search ดูนะว่า เพื่อนๆ พี่ๆเขานะที่ขับโบ๊ท มีรายได้กันเท่าไหร่ มาดูเลย มอเตอร์ไซค์นะเพื่อนนะ ผมจะดูผ่าน story นะ สั้นๆนะ นี่มาแล้วพี่คนนี้ ไม่มีเสียงนะ พี่เขา ขับบัว นี่เพื่อนๆ แล้วพี่เขาขับแล้ว จุดสำคัญนะที่ทำให้ผมสนใจนะงานเนี้ย รับสาวเพื่อนๆรับสาว ผมทำงานได้ทั้งวันนะบอกเลยรับสาวอะ ไม่เหนื่อย ได้ตังค์ด้วยโถ่ มีงานอะไรดีกว่านี้วะเนี่ย เฮ้ย8 ชั่วโมงนะได้ตังค์600นะเพื่อนๆ พี่ๆเขาน่าจะหัก ค่าแอปไปแล้วนะ ค่าแอปก็อยู่ที่100 กว่าบาทนะเพื่อนๆ เขาจะได้เงิน666 บาท ถ้าเป็นเวฟนะ ผมคิดว่าค่าน้ำมันน่าจะอยู่ราวๆ70 บาทนะวันนั้น พี่เขาก็น่าจะได้ประมาณ600นะ600ถ้วนนะ ผมคิดว่านะเพราะว่า ในแต่ละเที่ยวน่าจะมีตรงมีทิปบ้างอ่ะ600 8 ชั่วโมง ก็ถือว่านะได้เยอะกว่า ค่าแรงขั้นต่ำนะเพื่อนๆ ถือว่าได้เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะเพื่อนๆนะ630 วันนะ ก็อยู่ราวๆ18,000อยู่ราวๆ18,000แถม ได้รับสาวด้วยทำงาน8 ชั่วโมงนะเนี่ยเพื่อนๆถ้าทำงานประจำ18,000เนี่ยต้องทำ OT ด้วยนะ สำหรับค่าแรงขั้นต่ำนะ OT ต้อง วันละ3 ชั่วโมงนะ ถึงจะได้18,000นะเพื่อนๆนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ผมว่าโอเคเลยนะ หนึ่ง ทำเวลาไหนก็ได้นะ ใช่ไหม เออ สอง รับสาว ได้ตังค์ด้วย <laughs> ก็ถือว่า ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่มีงานประจำนะ ผมก็ไม่แนะนำนะให้มาขับ แบบจริงจังนะ ผมคิดว่าใช้เป็นอาชีพเสริมนะ น่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่านะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่า เรา ไม่มี OT ในวันนั้นๆนะ แล้ว เราก็อาจจะเอาแบบเวลาที่เราคิดว่าวันนี้เราทำงาน 8 ชั่วโมงนะปกติต้องมี OT นะ ไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมงนะ ผมคิดว่าเอาเพื่อนๆเอา อาชีพเนี้ยมาขับเสริมได้นะ อาจจะได้ ไม่เยอะ 200-300 อย่างเงี้ย ก็ยังพอแบบ เป็นค่าข้าวนะ เงินเดือนเราก็ได้เต็มๆนะ เงินขับรถก็เป็นค่าข้าวไปซะ นะเพื่อนๆนะ ลองพิจารณาดูนะ เพื่อนๆคนไหน มีความคิดเห็นต่าง ลองคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะเพื่อนๆ เราลองมาแชร์ความคิดนะ ข้อคิดกันดูว่า เพื่อนคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่หลักๆ โอ้ยรับสาวแล้วเพื่อนๆ